เล่นใช่เล่นอย่างไรของผมเล่นเอาอีกเลยนะ
โอ้ย
ไอ้น้องบ้า
ควาย
ไอ้เอา
ครับผม และนี่นะครับก็คือดอกนะครับ นี่เป็นฤดูของดอกนะครับดอก ของต้นยางนะครับอันนี้คือต้นยางนานะครับ อันนี้ก็เจ้าหน้าที่นะครับทางโรงเรียนนะครับ เพิ่นก็เก็บนะครับมาต้อมกันไว้ที่นี่นะครับ อันนี้อาจจะมีนะครับหน่วยงานที่เพิ่นเอานำไปเพาะหรือว่าไปปลูกนะครับเพื่อจะนำก้านะครับไปปลูกต่อนะครับ นี่เลยบางคนนะครับยังบ่เคยหันนะครับ ว่าดอกมันเป็นอย่างไรนะครับ นี่เลยดอกเป็นละออนนี่เล่นกันแค่ตึงวันนะครับ ป่ะ ครับผมมาเลย ชัยมานี่เลยครับลุงชัยครับอันนี้ก็ จะเป็นทางด้านของวัยรุ่นละวานะครับอันนี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่นะครับเปิ้ลประสานงานผมมานะครับ เกี่ยวกับดอกยางนะครับ เปิ้ลอยากจะฮื้อคนดังของสารปีครับ ลุงชัยเจ้าหน้าที่เปิ้ลขอความร่วมมือมาเกี่ยวกับเรื่องของดอกต้นยางนาเนี่ย ลุงชัยทำให้เปิ้ลได้ก่อน
นี่อย่าง
เออทำได้ก่อนละ
ก็นี่อย่างอ่ะ
คุณลุงชัยต้องตอบพอผมบอกไปปุ๊บลุงชัยก็ทำปะทำผมเลย มันจะเสียนะมันจะเสียนะ
ก็นี่อย่าง
มันจะเสียนะลุงชัย
ถ้าหาเนี่ยได้ฮะก็เนี่ย ก็มันนี่อย่าง
เอา
อู้มาแล้วนี่ง่ายอย่าง
ออกมาเดียวเนี่ยเอาแบบง่ายๆเลยเฉพาะ แรงนี้เนี่ย อยากทีมงานเนี่ย หรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเปิ้นอยากให้ลุงชัยนับ จำนวน ว่ากองเนี่ยมันมีจำนวนเท่าใด ลุงชัยนับแล้วก็จดใส่กระดาษไว้แล้วก็มีห้าแถบกองมีห้าแถบกองลุงชัยก็จดไว้ทำลุงชัยสามารถทำได้ก่อนขอความร่วมมือ
โอ้
เอา
หานับมาได้
เอา
ที่พอมันกล่องน้อยที่ไหน
มันแค่สาม มันไม่มีเอาสาม
ก็สามกล่องหานับได้กะ ที่พอกล่องมันน้อยกะ
มันไปเกี่ยวกับใช้ฝีมือด้วยกันลุงชัย
เออมาฝีมือ
เอา
ที่ยังมานับ
เอา
ลุงชัยนับเดี๋ยวผมจะโจทย์ให้
ลุงชัย
ที่นั่งมานับ
ลุงชัยฟังผม
เดี๋ยวผมโจทย์ให้
ประเดี๋ยวนี้ผมจะให้ลุงชัยเลือกเจ้าหน้าที่เพื่อก็จะให้ลุงชัยเลือกเอาว่าประเดี๋ยวเนี่ย ลุงชัยจะนับดอกมันหรือว่าลุงชัยเนี่ยจะขึ้นไปนับใบมัน แต่ละต้นเอาลุงชัยเลือกเอาง่ายที่สุด
ห้ามมาเลือกสักอย่างอะ
เอา
เนี่ยไปขึ้นอย่างบนบุญ
นับใบมัน
เออหานับมาได้
แล้วเราก็จะเอามาเอาความหูเนี่ยเกี่ยวกับใบเกี่ยวกับดอกเนี่ยเอามาบอกเพื่อนเอกละอ่อน ที่โรงเรียนเนี่ยป่ะเออใบมันมีต้นหนึ่งมีกี่ใบ
หานับมาได้
ก็จะได้อยู่ก้าก้อย
มาได้ ยิ่งพอ กองตะม่อนลอยปูนแหบ
มันดังมากได้ไปแล้วมาเหลือเพื่อของนับมานับซอกซับอ่ะ
เอาละเอาละเอาละเฮ้ย
มานี้
เอาละเฮ้ยเอาละ
ชายเล่นแบบเจ้าของชายน้องสาที่ที่ผมพอเล่นได้ก่อนตอนไปร้องลุงชายแปลงหน้าแบบงามอย่างนี้แบบเต็มใจครับลุงชายลุงชายมีปัญหาครับ
เออ ได้อย่างใด
อ้าวก็ผมบอกว่า ลุงชัยลองเล่นให้ผมพอกำแล้วลุงชัยแน่บางงาม
เล่นเป็นตัวอย่างรู้มั้ย
เออหาเล่นมาจ้าง
แล้วลุงชัยมีปัญหาครับลุงชัยมีปัญหาครับ
มีบัง
เออ ฮ่าฮ่า
มีบัง
เป็นอู้เลยเป็นอู้เล่นไม่ได้ เราก็ก้อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ผมจะให้ลุงชัย
ใจเย็น
ลองถอกเล่นทำไมเป็นร้อนแล้วลุงชัยแปลงหน้าบางงามลุงชัยมีปัญหาครับผมถาม
มีไอ้เสม
อ๋อมามีผมมามีผมถามมาได้ ผมมีที่ไหนล่ะ
นี่
ลุงชัยแปลงเออไปเอาอันใหญ่ลุงชัยเพื่อเอาคำอันกะทำไมเป็นละอ่อนน่ะลุงชัยเคยเล่นก็ แล้วเล่นจ้างเลย เหรอ
เนี่ย
แต่ผมมาใจเล่นอย่างลุงชัยเนอะของผมเล่นเล่นใจเล่นอย่างลุงชัยของผมเล่นเอาอีอี้เลยนะ
โอ้โอ้ย
ไอ้ยังบ้า
ควาย
ไอ้เอา
ก็เดี๋ยวเปิ้ล มาแล้ว เดี๋ยวพันลงเปิ้ลมาจะเอาคิงไปเข้าคอกละเดี๋ยวคิงติดคอกละไอ้เสม ใครขี้บอกใครขี้มามาจุกมุกขี้ไง ไป ไปไกลๆ ไป